ไลกาน้องหมาที่น่าสงสารที่สุดกับชะตาชีวิตที่ไม่สามารถเลือกได้ น้องหมาไลกานะครับคือหมาจรจัดธรรมดาทั่วไปเลยครับเพศเมียอายุ 3 ขวบนะครับที่ดันได้ถูกฝึกเพื่อรับเลือกให้ขึ้นยานอวกาศสปุกนิก 2 ในวันที่ 3 พฤศจิกายน คศ 1957 นั่นเองครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะครับในประวัติศาสตร์ที่มีสิ่งมีชีวิตเดินทางไปโคจรรอบโลกได้สำเร็จเป็นเรื่องที่น่ายินดีของมนุษย์แต่สำหรับน้องไลกาเนี่ยคือไม่เลยครับต้องบอกเลยว่าพื้นที่ในยานนะครับมีความคับแคบและไม่ได้ถูกติดตั้งแผ่นกันความร้อนครับทำให้เป็นไปไม่ได้เลยครับที่น้องเนี่ยจะมีชีวิตกลับมาบนโลกตั้งแต่ได้ก้าวเข้าไปในยานครับโดยหลายคนนะครับคาดการณ์ว่าน้องเนี่ยน่าจะเสียชีวิตภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการปล่อยยานเท่านั้นเองครับเพราะภายในยานนะครับจะมีความร้อนที่สูงขึ้นเรื่อยๆครับถึง 43 องศาเซลเซียสเลยนะครับหรือมากกว่านั้นนะถึงแม้ว่าถ้าน้องไลกาเนี่ยจะมีชีวิตรอดจากช่วงปล่อยยานจริงๆนะแต่ด้วยความร้อนบวกกับความเครียดของน้องเนี่ยก็จะทำให้น้องเสียชีวิตลงในไม่ช้าอยู่ดีครับและถ้าเกิดว่าน้องดันมีชีวิตรอดจริงๆหลังจากนี้นะครับยานก็จะมีพลังงานให้เหลือใช้เพียงแค่ 6 วันเท่านั้นครับและน้องก็จะถูกการุญยฆาตด้วยอาหารที่เป็นพิษครับ หมายความว่ามนุษย์เนี่ยไม่ได้มีแผนให้น้องกลับมาบนโลกตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับที่บางทีเนี่ยน้องอาจจะอยากเป็นเพียงแค่หมาธรรมดาธรรมดาทั่วไปครับแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยถ้าไม่มีน้องไลกามนุษย์เรานะครับก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปสำรวจอวกาศได้สำเร็จจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับทำให้ในวันที่ 3 พฤศจิกายนของทุกปีจึงเป็นวันที่เราควรรำลึกถึงน้องไลกาหมาที่น่ายกย่องที่สุดนั่นเองครับ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย